สวัสดีครับ วันนี้จะทำเอ่อเกี่ยวกับการทำหนังตัวโลโก้วงกลมนะครับ แล้วก็มีตัวหนังสือวิ่งวนอยู่ในวงกลมนะครับ ก่อนอื่นเราก็เปิดหน้างานขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปตรงคำว่า Windows ก่อนนะครับ Windows แล้วก็เลือกคำว่า Align นะครับพอเลือกคำว่า Align แล้วตรงมุมสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ เราก็กดเข้าไปตั้งค่าให้เป็น Align to Artboard นะครับ จากนั้นก็เลือกเครื่องหมายเนี่ยครับ Rectangle Tool นะครับ กดค้างไว้ กดเลือกวงกลมนะครับ ขึ้นมาแล้วก็สร้างกดชิปสร้างวงกลมขึ้นมาหนึ่งวงครับสร้างวงกลมแล้วก็ไปที่ตัว Text Tool เนี่ยนะครับ กด แล้วก็คลิกเลือกคำว่า Type on a Path Tool นะครับ คลิกเลือกนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็มาคลิกที่เส้นนะครับ คลิกตรงเส้น แล้วก็พิมพ์คำที่เราต้องการที่จะทำนะครับ เสร็จก็ Control Shift แล้วก็กดเพิ่มขยายตัวหนังสือด้วยการกด Control Shift แล้วก็เครื่องหมายสามเหลี่ยมที่ชี้ไปทางขวานะครับ แล้วก็เลือกฟอนต์นะครับ วันนี้พี่จะใช้ฟอนต์ไทม์ครับ เป็นโบนะครับ เมื่อได้ตัวมาแล้วเราก็ไปที่คำว่า Type เนี่ยนะครับ Type แล้วก็เลื่อนมาตรงคำว่า Type on a Path มาเลือกตรงคำว่า Type on a Path Option นะครับ แล้วก็ติ๊ก Preview ครับ หลังจากนั้นตรงช่องนี้นะครับ เราก็เลือกคำว่า Center ครับ เราก็กดโอเคไปครับ อันนี้เราจะมาขยายดูนะครับ แล้วก็กดที่ลูกศรอันนี้ เนี่ยพอเราลูกศรมาชี้นะครับ มันก็จะเกิดลูกศรเล็กๆ เกิดอยู่ เราก็เลื่อนไอ้ตรงนี้มาครับ แล้วก็เลื่อนตรงนี้มาเช่นกันครับ จะมีลูกศรเล็กๆ แล้วก็เลื่อนมานะครับ หลังจากนั้น เราก็ Copy วงกลมอันนี้นะครับ Ctrl C Ctrl V นะครับ แล้วก็พิมพ์คำที่เราต้องการที่จะไว้ข้างล่างนะครับ ก็โดยการ select ตรงลูกศร Type on a Path to เนี่ยแหละครับ แล้วก็มา Ctrl A นะครับ จากนั้นก็พิมพ์คำที่เราต้องการใส่นะครับ เมื่อพิมพ์เรียบร้อยนะครับ ก็ทำวิธีการเดียวกันแหละครับ จริงเราจะเลื่อนหรือไม่เลื่อนตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ก็เลื่อนมาก่อน หลังจากนั้นเราก็ไปที่คำว่า type นะครับ แล้วก็ type on a part แล้วก็เลื่อนมาตรงคำว่า type on a part option ครับ จุดเดิมเลยครับ กด preview นะครับ หลังจากนั้นก็ไปติ๊กที่เครื่องหมายคำว่า flip นะครับ ตัวหนังสือมันก็จะกลับมาอย่างนี้นะครับ เราก็กดโอเคไปครับ เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรากดตรงนี้เลือกเป็น horizontal align center นะครับ อันนี้ก็มาตรงตรงนี้นะครับ อันเดียวกัน vertical align center นะครับ หลังจากนั้นก็มากดตัวเนี้ย เช่นกันครับ horizontal align center ครับ แล้วก็กดอันนี้ด้วย vertical align center ครับ เห็นไหมครับว่ามันก็จะวิ่งเข้าไปหากัน แค่นี้ก็เสร็จสิ้นการทำตัวหนังสือรอบวงกลมที่เหลือเราก็มาจัดแต่งเพื่อความสวยงาม หรือถ้าสมมติว่าตัวหนังสือมันติดกันเกินไป มันชิดกันเกินไป เราก็เพิ่มระยะของมันนะครับ โดยการ select แล้วก็ไปนะครับ ตรงนี้คือระยะห่างของตัวอักษร อาจจะเพิ่มเข้าไปเป็นร้อยหนึ่งมันก็จะเพิ่มช่องว่างนะครับ เมื่อเราปรับเปลี่ยนจนพอใจแล้วนะครับ ก่อนที่แต่ต้องปรับเปลี่ยนให้ให้ให้เสร็จสิ้นก่อนนะครับ เราก็ Control Shift O เป็นการ Create Outline นะครับ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นการทำโลโก้ตัวหนังสือรอบวงกลมครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ yura555 ด้วยนะครับ สวัสดีครับ